มา
ไม่ใช่กูเลย
สตรีมแล้ว
อ่ะ ไม่เหมือนโดนกล้วยเลยอ่ะ หกปีละ
ต้องส่องมึงทางไหนวะเนี่ย จ้า ได้ยินป่ะ ก็ส่วนตัวไง ฮะ มองอะไรไม่เห็น แป๊บนึงนะ มองเกมไม่เห็นเหรอ โอเค เดี๋ยวตั้งค่าไหม แป๊บนึงตั้งค่าก่อน ตั้งค่า โอเค เห็นบ้างเห็นยัง อันเดิมแหละ มันภาพมันนะนี่วะ ได้ยินยัง อ่ะชัดไหมตอนเนี้ยที่พูดเนี่ย โอเคถ้าชัดก็ดี มีคนดูไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีก็ช่างมันเถอะ ลงดันดีกว่า จัดใหม่ได้ไหมนะ มันไม่ค่อยดีว่ะ จัดแบบนี้ดีกว่า อันนี้ไว้ตรงนี้ โอเค มีคนดู คนกี่คนไหมเนะดูเนี่ย สวัสดีครับ นัทได้ยินป่ะ ยังอยู่ป่ะ นัท อยู่เหรอ โอเค นึกว่ามันจะเสียงไม่ชัดแล้วไง ทำอะไรดีนะกับเกมนี้ นอกจากลงดัน ลงเกมมั้ง เฮ้ยเฮ้ย แก้วขี้ใส่แก้วขี้ดีกว่า รองเท้า โซน ไม่มีคนเลย จัดกันหน่อย สวัสดีค่ะ มันเป็นควยเลยคะ อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ แหม <laughs> ยังโล เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเพื่อนโอ้โหโอ้โห แม่งแพ็คทีมกันมาเลย นี่จังหวะนี้ต้องอีครับ อ๋อ เออ เหนื่อยย้อย ตายคู่ไปสิ พูดไม่เพราะเดี๋ยวโดนแบนค่ะ บนแดนนะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันห้าวเด็กคนนี้มันห้าวเว้ย ตบหน่อยขอตบหน่อย สวัสดีครับ ผมลองไม่ใหม่เฉยนะครับ เอ้ย เอ้ยนี่พอดี มาเล่นได้ด้วยกันได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้นี่ไม่ตายเว้ย ฆ่ามันหน่อยเร็ว ต้องเปิดเสียงเอฟเฟกต์แล้วแบบนี้มันเงียบไป เดี๋ยวนี้จ้วง เฮ้ย อันนี้มี E ไกลไม่ได้เดี๋ยวโดน แจ๊บ แจ๊บเพื่อน ไม่ เฮ้ยสวยดิเพื่อนอย่างเงี้ย เจ๋วเลย เฮ้ย อันนี้จะ E เหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย มันแรงแท้วะ สองไปซิอย่างเงี้ย อี สักทีสักที มี E หมดเลยวะเลยคนไม่มี E ดีวะ นี่ดี อี เอ้า ไม่สลับเลยวะ เอ้าชิปไม่ได้อีก เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่โหไม่ตาย อะไรวะ ไม่เล่นกับมันดีกว่ามันมีอี ที่ผมสวย กะแล้วกะแล้ว นายจะไปไหนเพื่อนต้องโดนหน่อยละ เฮ้ย เดินจังว่า มาดิมาดิ เออสวยเพื่อนมันต้องงั้น โอ้ย โอ้โห สองลูกรัวๆ stream ROV ดีกว่า
เสียงก็ดัง
ดังเหรอ
ดังดังที่เพิ่งคลิกเมาส์อะ
คีย์บอร์ดเปล่า
เมาส์ด้วยคีย์บอร์ดด้วย
ดังมากเลยนะ ก็มันอยู่ข้างหน้าเลย มันก็เลยดังอ่ะ
โอเค
เอาอีต้องเลิก stream แล้วเหรอเพื่อน Energy สี่โอ้โหต้องจบดันก่อน
มีใครกินเหมือนกูมั้งกินใส่ขี้โคกครับ
มีคนดูอยู่ป่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวลอง เฮ้ยมันต้องใช้เครื่องนึง เข้าแล้วออกมันจะเป็นยังไงวะ เนี่ยจบ stream แค่เนี้ย stream ก็เข้าออกเข้าออกอยู่โอ้ มา ไม่อยาก stream เกม ROV อะ ไปแล้วนะครับคนดู
มึงก็เล่นใน
คนเดียว
พูดไม่เพราะด้วยอ่านยัง
ครับอะไรครับ
ลงดันและดันอย่างอื่นไหมคะ
พูดดิ
เหรอคะ
ไปก้าว
ไปดู stream เกมมันไม่รุ่งก็ stream อย่างอื่นดีคะ
กระแทกอะสิ โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะ ใครดูวะเนี่ย มันไม่มีชื่อบอกคนใช่นี่มีคนเดียว
ไม่รู้ กูนะเนี่ย
ใคร ไม่เธอออกไปแล้ว
มันยอดผู้ดูหรือเปล่านะ
อ๋อ ไม่เนี่ยมันมีคนดูเนี่ยคนหนึ่งตอนเนี้ย
อ่ะ ให้เพื่อนเอาลองเข้าดู
อ่ะเข้าดูอ่ะ
ไหนวะเข้า ถ้าเป็นหนึ่งเหมือนเดิมแสดงว่ามันก็คือกู
ถ้าเรา ใช่อ่ะ
อ่ะกูนะ
เนี่ยถ้าเราเข้าปุ๊บมันจะมีเพิ่มมาสอง
อ่ะ เห็นไหม
ออกมึงออกจริงด้วยมึงออกเหรอ
ให้กูเข้า
เนี่ยมันมีคนเข้ามันมีคนออกไปเมื่อกี้ เห็นไหม นี่
กูเองหรือเปล่ากูค้างไว้เปล่า
ไม่ใช่
อ่ะกูลองออก อ่ะ ไอ้จะหายไหม ไม่หาย เพราะกูไม่ได้ลบออก กูแค่ปิดหน้าลง
เออ
อ่ะกูลองลบหน้าออก
ลบหน้าออกเลย ไม่เมื่อกี้มันมีคนดูเว้ยอีกคนนึง แล้วคราวเนี้ย
อ่ะ
พอเธอเข้ามาปุ๊บ
กูลบออกแล้ว
ลบออกแล้ว
มันก็ยังค้างเหมือนเดิม
เออ
อ่ะกูลองเข้าใหม่ มันจะเด้งไปศูนย์แล้วเด้งใหม่ไหม ไม่ เหมือนเดิม
ไม่เหรอเหมือนเดิม มันจะดังเอ้ยมันจะเบาไปวะ เอาไว้ตรงเนี้ย
ก็ดังอยู่เนี่ย ทำไมไม่เอาไปฝั่งข้างหนูน่ะ
ข้างนี้อ่ะ เอาไว้ข้างนี้ น้าหนี
เร็ว
โอเคจุด stream กัน สิ้นสุด